สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ จะมานำเสนอวิธีการดำเนินงานของการทำผ้ามัดย้อมของเรานะคะ ซึ่งสมาชิกในกลุ่มของเรามีดังนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายชินวัฒน์นรดีเลขที่สามครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมณิตาสิงห์จิตเลขที่ สิบแปด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดอกบัวแสงลีเลขที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววธิกาติ้วคลาเลขที่ สิบสี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชาดาแขพิมพันธ์เลขที่ สิบเก้า ค่ะ
และดิฉันนางสาวนพรัตน์ คิโสดาเลขที่ สิบสาม ค่ะ
ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็ไปชมวิธีการดำเนินงานของเรากันเลยค่ะ ไปกัน
ไปกันเลย เหตุผลที่พวกเราเลือกจะทำโครงงานนี้ เพราะว่าเนื่องจากในปัจจุบันมีการจำหน่ายผ้ามัดย้อมเป็นจำนวนมาก ซึ่งมีราคาค่อนข้างสูง และเป็นที่นิยมใส่ได้ทุกเพศทุกวัย พวกเราจึงร่วมกันศึกษาจัดทำโครงงานผ้ามัดย้อม เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่าย สร้างอาชีพ และเป็นการสืบสานวัฒนธรรมค่ะ
การศึกษาในครั้งนี้ ผู้ศึกษาได้ศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง โดยแบ่งเนื้อหาของเอกสารงานวิจัยออกเป็นหัวข้อต่างๆ ดังนี้ ประวัติของผ้ามัดย้อม การฝึกหัดมัดย้อมบนเนื้อผ้าได้เคยทำกันมาเกือบทุกส่วนของโลก ประวัติการทำผ้ามัดย้อมได้เริ่มต้นทำกันมาแล้วในสมัยเอเชียโบราณ แผ่ไปยังตอนกลางของทวีปอินเดีย ไปยังมาเลเซีย และข้ามไปยังแอฟริกา ผ้ามัดย้อมที่มีในประเทศไทยและกัมพูชานั้น เป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่าการมัดย้อมเริ่มต้นจากสองประเทศนี้แพร่เข้าไปยังประเทศอินโดนีเซีย วิธีการมัดย้อมยังนำไปใช้ในการตกแต่งผ้าไหมชั้นดี เพื่อใช้ทำผ้าคลุมไหล่ สไบ โสร่ง สำหรับชายหญิงของชาวชวาและบาลี การมัดย้อมในแต่ละประเทศ แสดงให้เห็นถึงการออกแบบที่แตกต่างกัน และลักษณะการใช้สี ซึ่งผู้ผลิตสามารถวางแผนแนวทาง และรูปแบบของผ้าเพื่อผลิตออกไปทั่วโลก ในระยะเวลาที่แตกต่างกันตามรูปแบบของวัฒนธรรม สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำนะคะ ก็จะมีสีเสื้อสีขาว กะละมัง ถุงมือ กรรไกร กระทะ และน้ำเปล่าค่ะ สำหรับวิธีการย้อมนะคะ ก็มีอยู่ สาม วิธีด้วยกันนะคะ หนึ่ง การย้อมแบบจุ่ม ต้องเอาผ้าที่ต้องการย้อมจุ่มลงในน้ำย้อมที่มีตัวสีย้อมและสารช่วยย้อมละลาย รวมกันที่มีความเข้มข้นที่เหมาะสม ผ้าที่ย้อมจะเคลื่อนไหวไปโดยกระบวนการเชิงกล หรือทางกลับกันน้ำจะไหลเวียนโดยผ่านผ้านั้นหยุดนิ่ง กล่าวคือ น้ำเคลื่อนที่หรือผ้าเคลื่อนที่มีจุดมุ่งหมายให้ย้อมผ้าได้พอดีสีติดอย่างสม่ำเสมอ สอง ย้อมแบบต่อเนื่อง เป็นวิธีย้อมสีโดยผ้าผ่านมาจากเครื่องย้อมที่ทำหน้าที่อย่างหนึ่ง ไปสู่เครื่องย้อมที่ทำหน้าที่อีกอย่างหนึ่ง จนกว่าจะย้อมเสร็จ เริ่มจากการผ่านผ้าลงจุ่มในน้ำสี ส่งไปบีบเอาน้ำสีออกให้เหลือเพียงเท่าที่ต้องการ ส่งไปทำให้สีรวมตัวและทำให้ติดผ้า สาม ย้อมด้วยการระบายสี หรือพิมพ์สีลงบนผืนผ้าให้เนื้อสีซึมติดเส้นใยผ้าจากด้านบนลงล่าง สีจะซึมลงในเนื้อผ้าทั้งสองด้าน การระบายซ้ำจะทำให้สีติดเส้นใยเข้มและแน่น ส่วนการพิมพ์ผ้า สีติดผ้าเฉพาะด้านหลังเท่านั้น สำหรับกลุ่มของพวกเรานะคะ ก็ได้เลือกการขยำแล้วมัดนะคะ การขยำแล้วมัดนะคะ กล่าวคือเป็นการขยำหรือรวมผ้าเป็นกระจุกอย่างไม่ตั้งใจแล้วมัดด้วยยางหรือเชือก ผลที่ได้จะได้ลวดลายแบบอิสระนะคะ เรียกลายนี้ว่าแบบลายสวยแบบบังเอิญ ทำแบบนี้อีกก็ไม่ได้ลายนี้อีกแล้ว เนื่องจากการขยำแต่ละครั้งเราสามารถควบคุมการทับซ้อนของผ้าได้ ฉะนั้นลายที่ได้เป็นลายที่เกิดจากความบังเอิญจริงๆ เปรียบเทียบเหมือนกับการที่เรามองเห็นก้อนเมฆ ก้อนเมฆแต่ละก้อนจะมีลักษณะแตกต่างกัน และเมื่อผ่านไปสักครู่ ลายหรือลักษณะของก้อนเมฆก็จะเปลี่ยนไป เราเรียกว่าลายอิสระหรือรูปร่างรูปทรงที่เป็นอิสระ
เราได้ศึกษาขั้นตอนและวิธีการทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แน่นอนนะคะว่าจังหวัดสกลของเรานะคะ เป็นเมืองผ้าครามนะคะ เราก็เลยจะแอบพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชมคุณยายสำลีนะคะ ย้อมฝ้ายนะคะ ย้อมฝ้ายผ้าครามที่หมู่บ้านใกล้เคียงของโรงเรียนเราเลยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณยายสำลีค่ะ ก็กำลังย้อมฝ้ายผ้าครามอยู่นะคะ คุณยายสำลีบอกว่านะคะ เทคนิคในการกำหนดสีนะคะ ถ้าเราต้องการสีอ่อนนะคะ เราก็จะจุ่มผ้าครามนะคะ ย้อมประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ แต่ถ้าอยากได้ฝ้ายที่เป็นฝ้ายสีเข้มนะคะ เราก็จะจุ่มประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะคะ ตามความต้องการเลยค่ะ
ให้ผ่านมาผ่านไปน้ำใจเรามีให้ก่อนให้ก็ว่าสะอ่อนย้อนเฮาเป็นคนสกล หนึ่งในสยามสมนามว่าเมืองสกล ดินแดนเปี่ยมล้นผู้คนมีคุณธรรม สาวผู้ไทยเอ้ยไผเคยได้ยนความงาม ตราตรึงติดตามอยู่ในหัวใจเสมอ หนึ่งในเมืองพุทธที่สุดพระธรรมงามเด่น สมยาว่าเป็นแห่ง
ค่ะสำหรับวิธีการดำเนินงานนะคะ เราก็เริ่มจากการสำรวจปัญหาในท้องถิ่นนะคะ ศึกษาว่าเราอยากทำโครงงานเรื่องอะไรนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็กำหนดหัวเรื่องค่ะ นั่นก็คือผ้ามัดย้อมนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปศึกษาประวัติความเป็นมาของผ้ามัดย้อม และวิธีการทำผ้ามัดย้อมค่ะ
ค่ะและเมื่อศึกษาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเขียนปัญหาที่พบนะคะ ที่มาและความสำคัญ ขอบเขตการศึกษา วัตถุประสงค์ สมมติฐาน และก็ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับค่ะ ค่ะเมื่อเขียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมานำมาเตรียมอุปกรณ์นะคะให้พร้อมนะคะเพื่อที่จะลงมือปฏิบัติและนำเสนอในขั้นต่อไปค่ะ
ค่ะและต่อจากนี้นะคะ เราก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปดูวิธีการทำผ้ามัดย้อมของเรากันเลยค่ะ ไปกันเลย
ไปกันเลย
ก่อนอื่นเราต้องเริ่มจากการก่อไฟก่อนนะคะ เมื่อเราก่อไฟเสร็จนะคะ เราก็จะต้มน้ำค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะนำเสื้อผ้าฝ้ายที่เราเตรียมไว้มาแช่น้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการย้อมค่ะ พอน้ำเดือดได้ที่นะคะ เราก็จะใส่สีย้อมฝ้ายลงไปเลยค่ะ โดยวันนี้นะคะ เราใช้สองสีค่ะ คือสีชมพูและสีฟ้าค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆจนสีย้อมฝ้ายละลายนะคะ ระหว่างรอนะคะ เราก็จะมามัดผ้าค่ะ วันนี้เราจะมัดเป็นลายก้นหอยนะคะ คือลายที่ง่ายที่สุดในการเริ่มต้นทำเสื้อมัดย้อมค่ะ เมื่อสีย้อมฝ้ายละลายได้ที่นะคะ เราก็จะเริ่มการลงสีเลยค่ะ การลงสีของเรานะคะ ก็จะลงตามใจค่ะ เราชอบแบบไหนเราลงแบบนั้นเลยนะคะ เมื่อเราได้สีที่เราพอใจนะคะ เราก็นำไปพักไว้ประมาณ สามชั่วโมงค่ะ เพื่อสีจะได้ติดทนนานนะคะ เราก็จะพักไว้ประมาณนั่นแหละค่ะ ไม่นานค่ะถ้าเราไม่รอ เมื่อเวลาผ่านไปสามชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็จะนำผ้าที่เราพักไว้นี้มาตากค่ะ ตากให้แห้งเลยนะคะ เพราะว่าการตากให้แห้งนี้ทำให้สีติดทนนานยิ่งขึ้นค่ะ
สวยใช่ไหมคะสวยค่ะ
เอ่อทั้งหมดนี้ก็เป็นขั้นตอนการทำเสื้อมัดย้อมจากกลุ่มของพวกเราค่ะ
ผลการดำเนินงาน เมื่อลงมือตามที่วางแผนไว้ ได้รับผลอย่างไร ได้รับผลตามที่วางแผนไว้ เพื่อนในกลุ่มช่วยกันออกความคิดเห็น และช่วยกันลงมือทำตามที่วางแผนไว้ งานจึงออกมาดี และนี่คือผลการดำเนินงานของพวกเรา
สวยไหมคะ
สวยค่ะ หนึ่ง สามารถศึกษาปัญหาต่างๆที่พบในโรงเรียนได้ และมีตัวแปรร่วมในการศึกษาเพื่อให้มีคุณภาพ สอง สามารถศึกษากับกลุ่มอื่นได้ สาม ควรมีเวลาที่ศึกษามากขึ้น
ครับความรู้สึกที่ได้ทำโครงงานร่วมกันกับเพื่อนนะครับ ได้ทั้งความรู้จากการทำผ้ามัดย้อม และความรู้เกี่ยวกับการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับ